เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาเลือกซื้อโน้ตบุ๊กมือหนึ่งของดีราคาถูกกันนะครับ ซึ่งผมมีคัดสเปคดีๆเอาไว้แล้วนะครับสำหรับ 7.7 นี้เลยนะครับ แต่จริงๆก็สามารถซื้อได้ทุกเมื่อนะครับ คุณจะซื้อนอกโปรก็ได้นะครับ จริงๆช่วงนี้ก็มีงาน Commart ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมแนะนำ Shopee มากกว่า เพราะว่าคุณ combo โค้ดได้เยอะ ถ้าเป็นช่วง 7.7 อย่างเงี้ย อย่างเมื่อเช้าผมกดของไปผมใช้โค้ดลด 25% นะครับ คือไม่ใช่คืน coin นะ ราคาลดตรงๆอ่ะ 25% คุ้มมากๆนะครับ แล้วก็จริงๆวันนี้ผมโดนไปหลายชิ้นเลยนะครับ ก็ไหนๆผมโดนแล้วก็เลยอยากจะมาป้ายยาเพื่อนๆด้วยเลยนะครับสำหรับใครที่มองหาโน้ตบุ๊กอยู่เนี่ยมือหนึ่งสเปคดีๆเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้เรียนใช้ทำงานหรือว่าใช้เล่นเกมก็ตามเนี่ย ในคลิปนี้ผมมีแนะนำสำหรับทุกสายเลย ตั้งแต่หลักพันปลายๆจนถึงหลักประมาณสัก 20,000 ก็จะมาแนะนำทีละสเปคนะครับ ก็ขออนุญาตเรียงตั้งแต่งบถูกสุดไปจนถึงตัวที่ราคาเยอะที่สุด มาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ก็ก่อนซื้อนะครับ ก็แนะนำให้กดโค้ดกดคูปองรอกันไว้นะครับ สะสมเอาไว้เยอะๆ คำนวณ combo ดีๆนะครับ เพราะว่าคูปองร้านรวมกับคูปอง Shopee แล้วก็พวกฟรีค่าส่งอะไรเงี้ย มันสามารถ combo ได้หลาย stack มากๆนะครับ แล้วคุณจะได้ราคาแบบถูกแบบถูกจนต้องร้องขอชีวิตอะนะครับ ซึ่งตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นงบหลักพันปลายๆนะครับ ซึ่งจริงๆก็มีถูกกว่านี้นะ มี 7-8 พันอะไรเงี้ยก็พอที่จะหามือหนึ่งได้ แต่ว่าผมแนะนำตัวนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าสเปคเนี่ยมันโดดเด่นมากกว่านะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นโน้ตบุ๊กของ Xiaomi นะครับ ตัวนี้เป็น Redmi Book ขนาด 15 นิ้วนะครับ ซึ่งแบรนด์อาจจะไม่ค่อยคุ้นมากนักนะครับ ซึ่งของ Xiaomi เนี่ยน่าจะใหม่สำหรับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเพิ่งเข้ามามีขายในไทย ด้านวัสดุความทนทานเนี่ยผมยังรู้สึกยังไม่ไว้วางใจเท่าแบรนด์ดีๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งมาเราหาประวัติตัวเก่าๆที่ใช้มา 5 ปี 10 ปีไม่ได้จริงไหมนะครับ แต่ว่าสเปคเนี่ยมันคุ้มมากๆสำหรับสายที่แบบมีงบประมาณแค่10,000หรือว่าประมาณ 9,000 อย่างเงี้ยกดคูปองดีๆก็น่าจะหาประมาณ 8-9,000 ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ ส่วนสเปคที่ได้เนี่ยจะได้เป็น Intel Core i3 นะครับตัว Gen 11 1115G4 ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มีความน่าสนใจระดับหนึ่งเพราะ G4 ด้านหลัง G4 เนี่ยจะเป็นชื่อของ Integrated Graphics นะครับซึ่งระดับก็คือเรียงตามเลขเลยนะครับ G1 G4 G7 อะไรประมาณนี้นะครับ G4 เนี่ยก็เป็นตัวที่แรงกว่า G1 อีกระดับหนึ่งแล้วก็เอาจริงๆกราฟิกแบบใหม่เนี่ยกราฟิก Intel UHD แบบใหม่ที่ลงท้ายด้วยรหัส G อะนะครับมันแรงขึ้นกว่า gen ก่อนๆเยอะ พอ combo กับแรม8 GB bus 3,200 อะไรเงี้ยแล้วก็มี SSD ให้เนี่ยก็เป็นรุ่นเริ่มต้นแบบรุ่นถูกมากๆ ที่สามารถที่จะพอเล่นเกมได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กตัวที่มันไม่มีการ์ดจอแยกเลยเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันเล่นเกมเนี่ยได้แย่ขนาดไหนนะครับ คือแบบบางเกมเนี่ยปรับต่ำจนไม่รู้จะต่ำยังไงแล้วมันก็ยัง lag ยังกระตุกยังค้างยังหน่วง ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นโน้ตบุ๊กที่แบบออกมาสำหรับ gaming นะครับ เพราะว่ามันไม่มีการ์ดจอแยก แต่ว่าตัว G4 เนี่ยก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ เกมที่แบบไม่ได้กินสเปคมาก เกมที่แบบเบาๆนะครับ เช่นพวกเกมออนไลน์ทั้งหลาย หรือว่าเกมที่ หรือว่าเกมที่เก่าระดับหนึ่งนะครับ อย่าง GTA 5 อย่างเงี้ย ก็จัดว่าพอเล่นได้นะครับ ออนไลน์เกม FPS หลายๆเกมเนี่ยก็สามารถเล่นได้สบายๆนะครับ ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่มีความน่าสนใจมากๆสำหรับสายเล่นเกมในงบไม่ถึง 10,000 บาทเท่านั้นนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยส่วนใหญ่แล้วราคาจะเกิน 20,000 ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าคุณปรับต่ำพอเนี่ยส่วนใหญ่ก็เล่นได้ถ้าไม่ใช่เกมที่มันกินสเปคมากมายอะไรนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็น i3 71 ตัว G4 เลย มันจะดีกว่าพวก Athlon พวก Pentium ที่เป็นระดับแบบ entry level แบบแค่เปิดคอมก็เหนื่อย มันจะดีกว่า CPU พวกนั้นอีกระดับหนึ่งเลย ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ แล้วก็ในด้านการทำงานเองเนี่ย ตัวนี้ก็เพียงพอสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการโน้ตบุ๊กถูกๆ เอาไว้เรียน เอาไว้ทำงานในระดับพื้นฐานนะครับ งานพวก Microsoft Office หรือว่าการ search เว็บ การดู YouTube ดูหนังต่างๆ เนี่ย สามารถทำได้แบบสบายๆนะครับ ใครที่คิดอยากจะทำ YouTube แล้วก็เอามาตัดต่อพื้นฐานเนี่ยก็พอได้นะครับ คือมันก็ตัดได้ช้าหน่อย แต่ว่างานก็เสร็จได้นะครับ การตัดต่อรูปภาพ Adobe Photoshop Lightroom อะไรเงี้ย ก็พอที่จะทำได้ดีในระดับหนึ่ง ในระดับพื้นฐานนะครับ ถ้าไม่ใช่แบบความละเอียดสูงมากๆอะไรเงี้ย ก็พอได้นะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้เลยเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีมากๆสำหรับใครหลายๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นสายเรียน สายทำงานออฟฟิศทั่วๆไป ไปจนถึงสายตัดต่อหรือว่าเล่นเกมนะครับ และทั้งหมดนี้เนี่ยก็ราคาแค่ประมาณ 11,000 หรือว่า 9,900 เท่านั้นนะครับ อันนี้คือราคาเต็มยังไม่รวมโค้ดพวกข้างล่าง แล้วก็ยังไม่รวมพวกลด 20% 25% ของ Shopee อีกนะ เพราะงั้นตัวนี้เนี่ยก็เลยเป็นตัวที่สเปคคุ้มมากๆ ถ้าเทียบกับราคานะครับอ่ะมาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับตัวต่อมานะครับ ขยับงบขึ้นมาอีก 1,500 นะครับ คุณจะได้ Lenovo V15 นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจกว่าตัวที่แล้วเยอะมาก คือบอกก่อนว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยราคาส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าแบบเป็นระดับเริ่มต้นอ่ะ คือมันไม่ได้มาลงสเปคเลยไง มันมีค่าจอ มีค่า body ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันก็แพงจริงไหมนะครับ เพราะงั้นไอ้ส่วนต่าง 1,500 เนี่ยคุณได้สเปคที่ต่างกันเยอะมากๆนะครับ มาดูสเปคกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยคุณจะได้ Ryzen 3 Gen 5 นะครับ Gen 5 ตัวนี้เนี่ยเป็น Gen 5 ตัวใหม่นะครับ มันจะเป็น 5025 Series คือถ้าเป็น Gen 5 ตัวเก่าเนี่ยคุณจะสังเกตเห็น 00 ข้างหลังนะครับ เช่น 5300U 5500U อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Gen ใหม่หลังจาก refresh แล้วนะครับ ซึ่ง 5425U ตัวนี้เนี่ยมี 4 core 8 thread มากกว่า i3 ตัวเมื่อกี้ 2 เท่านะครับ ความแรงตัวนี้แรงมากจนน่าสนใจมากๆในงบนี้เลยนะครับ แรงกว่า Ryzen 5 บางตัวด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยแรงชน Ryzen 5 5500U ได้เลย แล้วก็แรงมากกว่า Ryzen 5 4500U Gen ก่อนด้วย แล้วก็ถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊กเครื่องที่แล้วที่ราคา 9,900 ที่เป็นตัว i3 1115 G4 ตัวนี้เนี่ยในด้าน CPU แล้วแรงกว่าเกือบ 1 เท่าตัวเลยนะครับทำคะแนน Pass Mark ได้สูงขึ้น 90%คะแนน Geekbench 5 ก็สูงขึ้นอีก 87%นะครับ เป็น CPU ที่รองรับการทำงานและเล่นเกมได้แบบเหนือระดับกว่าตัวที่แล้วเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ ถ้าคุณเอามา render วิดีโอเอามาใช้งานต่างๆ ที่แบบต้องการแรง CPU เยอะๆเนี่ย ตัวนี้ดีกว่าเกือบๆ 2 เท่าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัว Integrate Graphic ของตัวนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้บอกมานะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นตัวชูโรงอะไร มันก็อาจจะเขียนว่าเป็น Radeon เฉยๆนะครับ แต่ว่าชื่อจริงๆของมันเนี่ยคือ Radeon 6 เป็น Renoir Generation นะครับ ตัวนี้เนี่ยมี 384 shader เทียบง่ายๆก็คือเหมือน CPU เล็กๆ ที่มี 384 core นะครับ ความเร็ว 1.5 GHz เอาไว้ประมวลผลภาพ ซึ่ง มันแรงในระดับที่เล่นเกมได้ดีเลยนะครับ ตัว shader เนี่ยจะมี 384 เท่ากับตัว i3 ตัวที่แล้วนะครับ แต่ว่าความเร็วเนี่ยจะสูงกว่านิดนึง ตัวนี้ 1.5 GHz ส่วน i3 ตัวที่แล้วเนี่ย 1.25 จริงๆ มันเทียบความเร็วกันตรงๆ ไม่ได้ แต่ว่ารวมๆ ก็คือดีกว่านิดนึงนะครับ เพราะงั้นในด้านเล่นเกมเนี่ยอาจจะเห็นความต่างได้แบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าในด้านทำงานเนี่ยตัว CPU ที่มันแรงขึ้นระดับนี้เนี่ยในราคาที่เพิ่มขึ้นมาแค่ประมาณ 1,500 เนี่ย คุ้มมากๆนะ คือจากงบประมาณ 10,000เป็น 11,500 อ่ะ คุณแรงขึ้นแบบเกือบ 2 เท่าอ่ะนะครับ คุณคิดเอาแล้วกันว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับ แล้วก็ Lenovo ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มันก็ใช้ได้นะครับ มันก็มีชื่อเสียงมานาน เพราะงั้นถ้าถามถึงความมั่นใจในแบรนด์เนี่ย ผมมั่นใจตัวนี้มากกว่าค่อนข้างมากเลย จอก็เป็นจอ Full HD คล้ายๆกันนะครับ มีแรม8 กิกให้โดยที่มันเป็น4บวก4แล้วนะครับ ถ้าคุณอัปเกรดเนี่ย คุณต้องทิ้งไปตัวหนึ่งนะครับ อาจจะหา8กิกมาใส่อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็จะรวมกับ4กิกที่ติดไว้ on board เป็น 12 กิกนะครับ แล้วก็มี SSD M2 Gen 4 ให้อีก 256 กิก รวมๆแล้วเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่ผมมองว่ามันก็จบได้เลยนะครับสำหรับใครที่เอามาทำงานทั่วๆไปที่ไม่ได้ต้องการเก็บไฟล์อะไรเยอะแยะเนี่ย SSD กับ RAM เนี่ยถือว่าเพียงพอแล้วนะครับอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องอัปเกรดเลยด้วยซ้ำสำหรับใครที่เอามาเล่นเกมเนี่ยก็ดีกว่าตัวที่แล้วนิดนึงนะครับก็ยังคง feel แบบเดิมนะครับก็คือเล่นเกมเบาๆเนี่ยพอได้เกมที่แบบไม่ได้ใหม่แล้วก็กินสเปคอะไรเงี้ยก็พอเล่นได้ในระดับที่โอเคเลยงบ 1,500 ที่คุณอัพมาเนี่ยคุณจะได้ในเรื่องของ CPU ไปเต็มๆแล้วก็ผมให้ข้อมูลเพิ่มอีกนิดนึงคือตัว CPU เนี่ยนอกจากมันจะแรงชน Ryzen 5 Gen 5 ปกติแล้วแรงกว่า i3 Gen 10 Gen 11 เป็นเท่าตัวแล้วนะครับ ก็ยังแรงกว่า i5 Gen 10 Gen 11 หลายๆตัว แล้วก็ไล่ๆกับ i3 Gen 12 รหัส U เลยทีเดียวนะครับ เพราะงั้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เด่นในเรื่อง CPU มากๆ ในด้านการทำงานเนี่ยวางใจมันได้เลยนะครับ คุณจะตัดต่อวิดีโอ 4K อะไรอย่างเงี้ยสบายนะครับ ตัดต่อรูปภาพคุณภาพสูงๆอะไรอย่างเงี้ยก็สบายนะครับสำหรับใครที่เอามาเรียนเอามาทำงานเนี่ยเครื่องนี้เป็นเครื่องที่วางใจได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับสายเล่นเกมก็เหนื่อยหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าดีมากๆแล้วในงบนี้สำหรับเจ้าตัวนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสเปคตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับและสำหรับตัวต่อมานะครับอัปเกรดมาข้ามมาเป็นงบประมาณ 15,000 บาท คุณจะได้ Acer Aspire 3 นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ได้ถือว่าใหม่มากน่าจะออกมาประมาณปีเกือบ2ปีแล้วนะครับแต่ว่าสเปคเนี่ยน่าสนใจมากๆแต่ว่าผมว่าเรื่องจุดด้อยก่อนแล้วกันนะครับจุดด้อยเนี่ยคือแรม4อย่างอื่นเนี่ยดีหมดเลยนะขาดแค่แรม4นะครับซึ่ง ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณจะไปอัปเกรดก็ได้นะครับหาแรมสัก8กิกอีกตัวหนึ่งมาใส่ก็ได้นะครับแรม8กิก DDR4 เนี่ยราคาประมาณ 1,000 ก็อาจจะตีงบตัวนี้เป็นงบ 16,000 ก็ได้นะครับสำหรับใครที่แบบอยากจบเลยนะครับส่วนสเปคอื่นๆเนี่ยดีมากๆดีมากๆนะครับตัวจอเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับถึงมันจะเขียนว่า Full HD 15.6 นิ้วเท่ากันแต่ว่าตัวนี้เนี่ยดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้ i3 72 แล้วก็ การ์ดจอ MX 550 นะครับ โดย i3 Gen 12 ตัวนี้เนี่ยมันจะมีถึง 6 core 8 thread เลยทีเดียวนะครับ เทียบกับ i3 Gen 11 ที่มีแค่ 2 core 4 thread แล้วเนี่ย ต่างกันเยอะมากๆนะครับ โดย 6 core เนี่ยก็จะเป็น core แบบ Gen 12 เลยนะครับ ก็คือใช้สถาปัตย์ Big Little นะครับ ก็จะเป็น 2 core หลักนะครับ 2 P core กับ 4 core รอง 4 E core นะครับ2บวก4รวมกันเป็น 6 นะครับ ซึ่งผมก็มองว่าเฮ้ยถึง P core จะมีแค่ 2 เนี่ย มันก็ไม่ได้แย่อะไร เพราะว่า i3 มันก็มี 2 core อยู่แล้วนะครับ core หลักปกติจริงไหมแต่ว่า i4 E core ที่ได้มาเนี่ย มันก็แรงใช้ได้นะครับ boost สูงสุดเนี่ยก็3 GHz กว่าๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมันก็สามารถนำมาช่วยทำงานได้ดีมาก แล้วก็สำหรับโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะมีข้อดีพิเศษในเรื่องการจัดการพลังงานให้มันกินไฟน้อยลงให้มันประหยัดไฟมากขึ้น ในด้านความแรงของ CPU รวมๆแล้วเนี่ยแรงกว่า Gen 10 Gen 11 มากๆ เป็นเท่าตัวเลยนะครับ ชนะ i5 Gen 10 Gen 11 ได้เลย แล้วก็แรงกว่า Ryzen 3 5425U ตัวเครื่องสเปคที่แล้วเนี่ยนิดเดียวนะครับน้อยมากๆ อาจจะแทบไม่เห็นความต่างเลยทีเดียว อันนั้นมัน4 core 8 thread แต่ว่ามันเป็น 4 core หลักทั้งหมดไง อันนี้มี 2 core หลักกับ 4 core รอง รวมกันก็สู้ได้พอๆกันนะครับ สูสีเลย แต่ว่าผมมองว่าเฮ้ยความแรงระดับเนี้ยมันพอละนะครับ มันเพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้มาก็คือการ์ดจอ MX 550 ซึ่งการ์ดจอเนี่ยจะออกไปทางสายทำงานเบาๆ แล้วก็ประหยัดไฟมากกว่านะครับ แต่ว่าคุณจะได้ 2 ข้อดีเลย 1 ก็คือความแรงเนี่ยมันสูงกว่า onboard เยอะมากๆนะครับ แรงกว่า onboard หลายๆตัวเยอะมากๆ แล้วก็แรงกว่า onboard ของ CPU รุ่นท็อป i7 i9 อะไรพวกนี้อีกนะ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะแรงกว่านะครับ แล้วก็แรงน้องๆ GTX 1650 นะครับ จะแรงน้อยกว่าประมาณ 30-40% ถ้าเอามาเล่นเกมนะครับ แต่ในด้านทำงานก็ทำงานได้แบบในระดับที่ไม่แย่นะครับ ใกล้เคียงกัน พอความแรงของการ์ดจอเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็สามารถเล่นเกมได้ดีขึ้นมากๆด้วยนะครับ ส่วนอีกข้อดีหนึ่งก็คือมันมีแรมในตัวเองนะครับ2 GB GDDR6 มันจะได้ไม่ไปแย่งแชร์แรมเครื่องนะครับ เพราะว่าอย่าง 2 เครื่องที่แล้วเนี่ยเราจะต้องแชร์แรมส่วนหนึ่งไปให้การ์ดจอ เพราะว่ามันไม่มีแรมในตัวนะครับ คุณเลยอาจจะต้องยอมปล่อยให้มันดึงไป1 กิก2 กิกอะไรเงี้ย ถ้าเครื่องมี8 กิกก็อาจจะเหลือแค่ 6-7 กิกให้ใช้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมี4 กิกทุเรศมาก แต่ถ้าคุณใส่อีก8 กิกเข้าไปคุณก็ได้ใช้ 12 กิกเต็มๆ ในด้านการทำงานเนี่ยถ้าคุณใช้ CPU ล้วนนะ คุณอาจจะพิจารณาเป็นตัวที่แล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าความแรง CPU เนี่ยมันใกล้เคียงกันมาก คุณไม่น่าจะมองเห็นความต่างได้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติคุณเริ่มอยากใช้การ์ดจอขึ้นมานะครับ อย่างการตัดต่อวิดีโอในปัจจุบันเนี่ย หลาย ๆ โปรแกรมก็สามารถนำการ์ดจอมาร่วมประมวลผลได้นะครับ หรือสำหรับใครที่เป็นสายงานกราฟิกในตัวเนี่ย การ์ดจอได้ใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ย ตัวนี้อาจจะดีไม่เท่าสาย gaming แต่ว่าคุณอย่าลืมว่าคอม gaming เนี่ยราคามันสตาร์ท20,000 กว่านะครับ ตัวนี้ราคาแค่ 15,000 เท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็ได้การ์ดจอที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็แรงน้องๆของ GTX 1650 ตัวปัจจุบันเลย เล่นได้หลายเกมมากๆ นอกจากว่าตัวเกมเนี่ยมันจะกินสเปคโหดมากจริงๆ ถ้าคุณปรับอย่างเหมาะสมเนี่ยเล่นได้ในระดับที่ดี ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆ ทั้งสำหรับสายทำงานแล้วก็สายเล่นเกมนะครับ แต่อาจจะยกเว้นงานเบาๆทั่วๆไป เช่นพวก Microsoft Office หรือว่าเปิดแท็บ Google ทำงานพิมพ์ทั่วๆไปนะครับ อันนั้นอ่ะย้อนไปสเปคที่แล้วจะประหยัดเงินคุณได้มากกว่านะครับ แล้วก็ไปดูสเปคตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับสเปคตัวต่อมานะครับก็คืองบ 20,000 พอดีนะครับ รวมส่วนลดรวมอะไรแล้วเนี่ยคุณน่าจะหาได้ในราคาหมื่นปลายๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นสเปคที่เก่าหน่อยนะครับ ประมาณ เกือบ2 ปีแล้วนะครับ คือตัว Ryzen 5 มันจะมีตัว refresh ที่เป็นรหัส 2545 ข้างหลังนะครับ แต่ว่าตัวนี้เองก็ไม่ได้แย่นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูสเปคเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยคุณจะได้เป็น Ryzen 5 5500U นะครับ ตัวนี้เนี่ยมี 6 core 12 thread เลยนะครับ ซึ่งเยอะที่สุดในบรรดา 4 ตัว แต่ว่าความแรงไม่ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็พอๆกับ i3 ตัวเมื่อกี้ แล้วก็พอๆกับ Ryzen 3 ตัวก่อนหน้านี้นะครับ เพราะงั้นความแรงของ CPU เนี่ยถึงมันจะมี 6 core เท่ากัน แต่ว่าอย่าไปคาดหวังมันเยอะนะครับ มันก็ค่อนข้างเก่าแล้ว เอาเป็นว่ามันแรงพอๆกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของมันเลยคือการ์ดจอและจอนะครับ แต่ก็ผมตัดจบก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่เอามาทำงานนะครับ เป็นสายทำงานคุณไปมองหา 2 สเปคที่แล้วนะครับ สเปคที่ 2 กับสเปคที่ 3 ส่วนตัวนี้เนี่ยผมเอามาเพื่อเอาใจสำหรับสาย gaming โดยเฉพาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ ในโน้ตบุ๊ก gaming ตัวใหม่ๆเนี่ยคือด้วยการ์ดจอมันยังไม่มี gen ใหม่ไงเพราะงั้นมันจะไม่มีตัวที่ใหม่กว่า 1650 แล้วก็ในด้านการเล่นเกมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไปหนักที่การ์ดจอค่อนข้างมากนะครับ เพราะงั้น CPU ตัวนี้ถึงจะเก่า ถึงจะตก gen ไป 1-2 รุ่น แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าการ์ดจอเนี่ยยังได้ล่าสุด แล้วก็เป็นซีรีส์สำหรับ gaming โดยเฉพาะ คุณเลยสามารถประหยัดเงินได้มากกว่าโน้ตบุ๊ก gaming ตัวใหม่ๆ ที่ราคาประมาณ 25,000 ถึง 30,000 แต่ยังคงได้การ์ดจอตัวเดิม ซึ่งประสิทธิภาพในการเล่นเกม frame rate ก็จะใกล้เคียงกันเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ เพราะงั้นตัวนี้เนี่ยเลยประหยัดเงินของคุณได้เยอะมาก แล้วก็แรม8กิกที่มีเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอนะครับ คุณสามารถใส่ไปอีกสัก8กิกเป็น 16กิกก็ได้นะครับ ก็จะจัดว่าดีมาก แล้วก็ในด้านจอเนี่ยคุณก็จะได้จอ gaming เลยนะครับ 144 เฮิร์ตซ์แล้วก็ SSD เองก็มีมาให้เพียงพอนะครับ เทคโนโลยีหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็ถือว่าล่าสุดนะครับ เช่น Wi-Fi 6 AX อย่างเงี้ยก็ถือว่าแรงมาก ๆ นะครับ รับสัญญาณแบบ MU-MIMO 2x2 ด้วยนะครับ รวม ๆ แล้วตัวนี้เนี่ยเลยเป็นตัวที่ไม่แย่เลยนะครับ ในด้านการทำงานเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรเด่นกว่า 2 ตัวที่แล้วนะครับ เพราะว่า CPU ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างเก่า แต่ว่าในด้าน gaming เนี่ยคุณจะได้การ์ดจอที่แรงขึ้นอีกเยอะมากๆนะครับ และตัวนี้เนี่ยคุณสามารถเล่นเกมปรับสูงปรับกลางได้หลายเกมมากๆ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเล่นได้เกือบทุกเกมเลยทีเดียวนะครับยกเว้นว่าเกมที่ออกมาใหม่ๆ มันจะแบบซดสเปคแบบโหดมาก เพราะตัวนี้ก็อยู่ในระดับการ์ดจอ gaming แล้วนะครับ ในด้านเกมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะสบายเลยทีเดียวนะครับ ในงบแค่ประมาณ 20,000 เท่านั้นนะครับ หรือจริงๆ ก็จะมีบางตัวด้วยนะครับ ที่ผมเห็นเป็นเครื่อง refurbish นะครับ refurbish คือมีการเคลมแล้วเอามาซ่อมนะครับ เอามาปรับปรุงใหม่ คุณก็จะได้สเปคใกล้ๆเนี่ยประมาณในราคาประมาณ 16,000 17,000 หรือว่าจะซื้อมือ 2 ก็อาจจะสักประมาณ 15,000 ก็สามารถหาได้นะสำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมในงบน้อยจริงๆนะครับ แต่ว่าผมก็แนะนำซื้อเครื่องนี้ดีกว่า เพราะว่าคุณได้ประกัน 3 ปีเต็ม ได้ Windows 11 แท้ แล้วก็ราคาก็ถูกมากๆแล้วเหมือนกัน และที่สำคัญคือได้มือหนึ่งเครื่องใหม่นะครับ มันอุ่นใจกว่าเยอะมากๆนะครับ รวมๆแล้วก็มีประมาณนี้นะครับ 4 สเปคที่ผมอยากจะมาแนะนำในงบประมาณพันปลายๆถึง 20,000 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ sub แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหรือจะกดจอยเพื่อเลี้ยงชานมผมก็ได้นะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆได้เจอโค้ดส่วนลดดีๆนะครับลดราคาเยอะๆจุกๆ 20-30%ไปเลย combo กันดีๆนะครับคุณไม่ต้องรีบก็ได้คิดให้ดีก่อนที่จะกดนะครับดีลที่ดีที่สุดเนี่ยมันจะช่วยคุณประหยัดเงินได้เยอะมากๆ แล้วก็ขอให้ได้โน้ตบุ๊กที่เหมาะสำหรับการใช้งานของคุณจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ